วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เครื่อง Auto CPAP ยี่ห้อ Beyond รุ่น ResFree ขั้นตอนแรกหมุนปุ่มวงกลมไปที่คำว่า System กดปุ่มวงกลมหนึ่งครั้ง จากนั้นหมุนปุ่มวงกลมไปที่คำว่า Wi-Fi Setting เปลี่ยนเป็นคำว่า On จากนั้นหมุนปุ่มวงกลมมาที่คำว่า Wi-Fi Selection กดปุ่มวงกลมหนึ่งครั้ง จากนั้นตัวเครื่องจะทำการสแกนเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านของคุณ เมื่อเจอสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านของคุณแล้ว ให้กดปุ่มวงกลมหนึ่งครั้ง จากนั้นใส่รหัสผ่าน ทีละตัว หากต้องการลบ ให้หมุนมาที่ตัวลูกศรนี้และกดลบ เมื่อใส่รหัส password เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หมุนมาตัวลูกศร Enter กดปุ่มวงกลมหนึ่งครั้ง เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นสัญลักษณ์คำว่า Connected กดปุ่มโอเค เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นที่มุมบนด้านขวาของจอ เสร็จแล้วกดปุ่มขวามือด้านบนเพื่อเป็นการออกสู่หน้าจอหลักได้เลยครับ